พ่อบ้านราชาปีศาจสามสามเก้า เริ่มเลย เฮ้ย เจ้า เฮ้ย เอ๊ะ เจอตัวแล้ว มันอยู่นั่น เอ้ยบ้าเอ้ย เฮ้ยจะไปไหนพ่อหนุ่ม เจ้าพลาดแล้ว สวย ที่เหลือก็แค่ ทำไมคนพวกนั้นถึงนิ่งสงบล่ะ พวกเขามีแผนอะไรกัน อย่าบังกุย เอ๊ะ เจ้านี่มันสารเลวนักใช้วรยุทธ์ที่น่ารังเกียจจิตใจเจ้า มันทำด้วยอะไร เจ้ามันสมควรตาย <laughs> เอาแล้วเอาแล้ว เจ้าสำนักชูของขึ้นซะแล้ว การเสียสละนับพันก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วที่สามารถจัดการหยาบังกุยได้ และไม่ต้องพูดถึง เรื่องที่พวกของพวกมันเองก็ตายกันนับพัน นี่ก็ถือว่าเป็นชัยชนะที่สมน้ำสมเนื้อแล้วนะ ฮ่า เอ๊ะมันอะไรกันผู้ชายมันก็เป็นแบบนี้กันหมดหรือไง แต่ นี่แหละคือสงคราม หืมแอมแอมแอม คิดว่าชนะแล้วหรือไง เออ เอ๊ะ หืม ตามคำสั่งคุณชายใหญ่แล้ว ยิ่งทำให้นางคนนี้ตายได้สยดสยองเท่าไหร่มันก็ยิ่งดีเท่านั้น ข้าเองก็ไม่อยากจะใช้วิธีนี้หรอกนะ แต่พอมานึกดูแล้ว เออเอ้ยเอ้ย หืม เจ้าคือผู้ถูกเลือก นี่เนาะสาวน้อย เรายอมเสียสละคนไปอย่างมากมาย ก็เพื่อเจ้าคนเดียวเลยนะ เพื่อเห็นใบหน้าของเจ้าที่ต้องทุกข์ทรมานมากที่สุด เอ๊ะ นิ่งเออ เฮ้ย ท่านพี่ใหญ่พี่รอง โอ้ยเออเออ เออ ชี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 นิ่งๆสิ พวกนั้นไม่เป็นไรหรอก แค่แมลงบีแมลงวันข้าไม่สนใจหรอกนะ เอ๊ะ ก้าวแสงเทพกระบี่ค่ายแสงเทพ เออ เออ อืม โถโถ ถ้าเปลี่ยนเป็นพี่ของเจ้า ข้าก็กังวลอยู่บ้างนะ แต่ถ้าเป็นเจ้า ก็กันงั้นแหละ เทียนหยาง อ้าวอ้าวอยู่นิ่งๆสิ ไม่งั้นนางนี่ เอาเถอะ มาดูกันสิว่าสองมังกรหนึ่งหง แห่งเจ็ดสำนักจะทำยังไง อ้าว ทำไมยืนนิ่งไปแบบนั้นล่ะ นางนี่ก็แค่คนจากตระกูลขั้นสองเองนะ อ้าว ใบแดกเลยหรือ ดูแล้วพวกเจ้าจะสนใจนางนี่มากเลยนะสิ และที่เป็นแบบนั้นก็เพราะเจ้านั่นงั้นไงล่ะ ที่มันทำให้เจ้าต้องตกอยู่ในสภาพนี้ ถ้าไม่มีมันซะ คิดว่าใครในนี้เขาจะมาสนใจผู้หญิงตัวเล็กๆไร้พลังแบบเจ้าล่ะ <laughs> ที่มันพูดก็ถูก แผนการซุ่มโจมตีนี้มันมีเบื้องหลังอยู่แน่ และคนคนนั้นคือจั่วฟาน เพื่อกำจัดจั่วฟานพวกมันถึงขั้นยอมใช้แผนสกปรก ในการกำจัดผู้หญิงที่อ่อนแอ จั่วฟาน ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับหนิงเอ๋อเจ้าจะ <sighs> จบแล้วนะครับสำหรับตอนที่ สามสามเก้า อ่านผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ จะพัฒนาต่อไปขอขอบคุณมากครับ ที่รับชมและรับฟัง